น้ำมันจะหยุดแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้ไม่ต้องมองหน้าลุงเหน่งละ ลุงเหน่งตกกุ้งก่อน น้ำจะหยุดแล้ว ลุงเหน่งก็ออกมาไม่ได้ดูเวลาเลยนะ กี่โมงเนี่ยเก้าโมงเก้านาทีแม่พอดีเลย <laughs> เลขมงคล <laughs> เออ ออกมาได้พอดีเหลือเกิน เผื่อจะมีกุ้งมาหลงกลเรามั่ง ต้องใช้เวทมนต์แล้ว กุ้งหาตัวยากซะเหลือเกิน ลมก็เริ่มจะแรงขึ้นก็เริ่มจะมี พอลมแรงก็ เจอเรือวิ่งไปหน่อยๆนะคลื่นมันก็จะมาแล้ว มันมารวมกัน คลื่นก็เลยจะเยอะขึ้นมาอีกหน่อย จากคลื่นเรียบๆก็จะกลายเป็นคลื่นเป็นลูก เออกุ้งหรือปลาเนี่ย ยื่นเข้าใต้ท้องเรือ ดูดิกุ้งหรือปลาน่าจะเป็นปลาใช่ไหม ดิ้นไหม เออไม่ดิ้นอาจจะเป็นกุ้งก็ได้ มันงงๆอยู่งงน้ำเนี่ยแต่จะเป็นกุ้งนั่นไง เออมันดิ้นเข้าใต้ท้องเรือดิ้นอย่างกับปลาเลยเนาะ หนึ่งนึงก็ปลาไปแล้ว สายสวยซะด้วย เนี่ยลมมันพัดแล้วเรือมันเอียงเห็นปะ เฮ้ยตกตกยากนะเวลามีลมมีคลื่นเนี่ย ต้องอดทน เพราะลมบางทีมันมา ซ้ายมั่งขวามั่ง มาพอมาซ้ายเรือก็จะไปทางขวามาขวาเรือก็จะไปทางซ้าย ก็จะงงๆหน่อย โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้ยลมก็พัดดีเหลือเกิน อืมถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นี่ไงสวยงาม สวยงามทุกตัวเลยตรงนี้อ่ะ <laughs> อะไรก็สวยงามอย่างเดียวแหละ ขี้เหร่หายากเหลือเกิน ว่าไปนั่น ขี้เหร่หายากขี้โม้เนี่ยหาง่าย <laughs> ฮะว่ากันไป ลมพัดอย่างนี้ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ตกกุ้งยากอ่ะ เพราะว่ามันต้องบังคับเรือให้อยู่ในแนวที่ต้องการ มัน ยากหน่อย ลุงเหน่งว่าจะย้ายแล้วนะเนี่ย พอดีมันกินก็เลยเอาซะหน่อย เดี๋ยวค่อยย้าย อุ้ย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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ อุ้ย มาแล้วแก้วตา <laughs> กว่าจะขึ้นถึงนะ สาวนานหน่อย โหมันดิ้นอยู่ข้างล่างนี่ดิ้น หนักมากอ่ะเออนั่นไงไอ้เหลือง ช่วงนี้หน้านี้ไอ้เหลืองมันจะเยอะ ไปเอาคันนั้นมาด้วย คันเลย ยังไงเนี่ย ยังไงนี่อ่ะเนี่ยไอ้เหลืองตัวสวยด้วย เนี่ยเนื้อแน่นแน่น ลุงเหน่งก็หากินอย่างนี้แหละครับทุกวัน แต่ก็มีบางวันก็ไม่ออกเพราะออกมาแล้วมันไม่ได้ตัวก็เลยต้องหยุดพักไปก่อน รู้สึกวันสองวันนี่เขายังชั่วหน่อยพอได้ตัวอยู่แต่ก็ บางทีบางวันก็สี่ห้าตัวบางวันก็สิบตัวแค่นั้นแหละ บางทีก็ได้สองตัว <laughs> กุ้งมันไม่ค่อยมีตัวไม่รู้มันไปไหนหมด ยังดีกว่าหนาวปีที่แล้วนะ หนาวปีที่แล้วตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภา เงียบสนิทเลย กุ้งกุ้งไม่มีตัวเลยอ่ะ นี่ยังดีนะยังพอมีอยู่เนี่ย ยังพอได้อยู่ ปีที่แล้วแย่เลย อดอยากปากแห้ง เอ้ยกุ้งหรืออะไรเนี่ย อ้าวไม่ดิ้นด้วย เออสงสัยจะเป็น เศษอะไรใต้น้ำอ้าวหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วเดี๋ยวดูเหยื่อก็รู้ นั่นไง ไม่มีแหว่งเลย <laughs> ไม่รู้ไปดึงอะไร แต่ถ้าตึงๆแบบเมื่อกี้ถ้ามันดิ้นปักๆนะแสดงว่าใช่ละนี่มันเงียบไม่ดิ้นไม่อะไรเลย อืมวันนี้จะได้ถึงสิบตัวไหมเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหรอเวลาตั้งนานกว่าจะเจอสักตัว คลื่นเริ่มจะมาแรงแล้วนะเนี่ยก็ลมมันตีเรือวิ่งลมตี ก็ทำให้คลื่นมันใหญ่ได้ แรงได้ เนี่ยเอาไปเอาคันนั้นมาด้วย เออไปลากสายนั้นมาด้วยแหละ นี่ไง นี่เจอแก่ก็ให้ นี่ไงแก่ๆเนี่ยเขาเรียกไอ้แก่กุ้งก้ามกรามเนี่ย ก้ามเขียวก้ามน้ำเงิน แก่เวลาจับก็ต้องจับอย่างนี้ยกอย่างนี้ ทีนี้ก็จะพันกันแล้ว <laughs> แก้ก่อนอ๋อมันเข้าไปคล้องรูนี้ ระหว่างระหว่างจะไปแก้ตัวนั้นแก้ตัวนี้ดีกว่าง่ายกว่า เนี่ย อืม ไม่เปลืองเหยื่อด้วยไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อืมได้มาอีกตัวเงียบเหลือเกิน กว่าจะได้แต่ละตัว ลุงเหน่งก็ตกตกได้ก็อย่างนี้แหละเห็นเนี่ยเนี่ย เอาไอ้ที่ได้อะเอามา ลงคลิป ถ้าจะทำเป็นแบบคอนเทนต์ถ้าจะโม้หน่อยเยอะเรื่องโม้ลุงเหน่งเยอะแต่ไม่อยากทำ เอาแบบตรงๆซื่อๆอย่างนี้ดีกว่า มันได้อรรถรสดิ เขาก็ ทำไปแล้วก็ เท่านั้นแหละ ไม่อยากทำความสุข ดีกว่าอยู่เฉยๆ ให้เฟซมันว่างเปล่าอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก มัวแต่ส่งคลิปกันสวัสดีทุกเช้า บางทีก็คุยอะไรกัน ไม่มีสาระอะไรเลย นี่ดีกว่า ทำ YouTube ให้คนดูตกกุ้งบางคนชอบนะ บางคนอยากศึกษาหาความรู้อ่าก็ ก็จะได้ความรู้ไป แต่ก็ต้องขยันศึกษา หลายๆเจ้าหลายๆคลิปก็ดูเอา มันก็มีทั้ง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็แล้วแต่โอกาส เล่นเฟซไปวันๆบางทีมันก็ไม่ได้ประโยชน์ บางคนก็เอาเฟซมาค้าขายทำมาหากินร่ำรวยกันไป อย่างหนึ่งก็ทำ เพื่อความบันเทิงเล็กๆน้อยๆเพราะตัวเองก็หากินอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็เลยทำทำไปงั้น แก้เหงา เดี๋ยวลุงเหน่งก็ต้องเลิกแล้วเพราะว่าเนี่ยมัน นานตัวเหลือเกินกว่าจะได้แต่ละตัว ลุงเหน่งว่าจะหยุดแล้วเนี่ย เพราะว่ามัน น้ำมันเริ่มไหลกลับลมมันเริ่มจะแรง ในเรือที่อื่นเขาเลิกตกกันแล้วลุงเหน่งยังตกอยู่เลย <laughs> ความคึกความคึกไม่มีไม่มีปราณีใครอ่ะ คึกอยากจะตก ตกมันตกเลยอ่ะ โอ้นึกว่ากุ้งติดอะไรก็ไม่รู้อ๋อหลุดแล้ว เออน่าจะมีกองอะไรทุกอย่างเนี้ยตอไม้หรือ ไอ้พวกอะไรนะ สิ่ง ปฏิกูลกิ่งไม้ ถุงปุ๋ยอะไรมันอาจจะจมๆอยู่แถวนี้บางทีมันก็ยกมาก็ติดอยู่เลยก็มีทีก็หลุด โอเคคลิปนี้เดี๋ยวลุงเหน่งว่าเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเรือจะวิ่งเยอะแล้วก็ เรือวิ่งเยอะด้วยแล้ว คลื่นมันเริ่มจะมีเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคลื่น คลื่นเริ่มจะมาแล้วเนี่ย มันเริ่มจะตกไม่เป็นสุขแล้ว <laughs> ลุงเหน่งต้องลาไปก่อนครับก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็ติดตามรับชมครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย